เปิดภาพมาตอนแลงๆคือเก่าพี่น้อง ตะเว็นคล้อยค่ำลงแล้ว แต่ก็ยังฮ้อนคือเก่า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าอีหลี ว่าสิลงไปเบิ่งหมากมะระที่เว้าไว้ล่ะพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีเด้อสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงลัยบ้านนาคือเก่าคือเดิม ไป ลงไปเบิ่งหมากมะระขี้นก จักสิมีหมากบ่มีเด้ เพราะว่าบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ ลงไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย ไปเลย ลง มันอยู่ อึ๊บ ขอบสระ มาพ้อต้นอิหยัง พี่น้องว่า ต้นงวงช้าง เพิ่นว่าต้นงวงช้าง นี่ ปีใดดอกงวงช้าง ตามเฒ่าโบราณเพิ่นเว้า แต่เก่าแต่ก่อน ถ้ามันโค้งคือเกลียวพี่น้อง โค้งคือเกลียว แบบนี้ ปีนั้นน่ะฝนดี เพิ่นเว้า เฒ่าโบราณเก่าเพิ่นเว้า ผู้เพิ่นถือเพิ่นเคยเห็น แต่ว่าอันนี้มันบ่โค้ง มันคือซื่อคือตรงแบบซี้ บ่แม่นเป็นแต่ตัวนี้เด้พี่น้อง ให้เบิ่งหลายๆอัน เนี่ย ซื่อตรง บ่โค้ง ก็แสดงว่ามันสิแล้งบ่ คันสิเป็นแนวนี้ ต้นงวงช้าง เพิ่นให้สังเกต เฒ่าโบราณเพิ่นเว้า มันจะโค้ง งอคือเกลียว ใส่ละ อันนี้มันผสันโพด เอ้า จั่งเบิ่งว่าสิแล้งหรือสิดีฝน ปะ เข้าไปเบิ่งมะระ โอ้ย มา นี่ละ มะระพี่น้อง มันสิมีหมากให้อยู่บ่ จะมีหมากให้อยู่บ่ แดดเผาผลาญหลายก็ยุบเบิด เทิงไก่ก็มาเคลียร์นี่ โอ้ย ค่ำปานนี่ก็ยังฮ้อนอยู่ ถุงยาง เก็บมะระ คือบ่มีจักหมากเนาะ นี่ปืดหาคักแท้ นี่ไสวะ ลี้คักลี้แน่แท้บ่ หึ อุ้ย งู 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 โอ้ ลี่คักอีหลี จักอยู่ไส โอ้ย ต้นมะระกะเหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง จนสุก น้อยๆ ก็สุก หาหมากมะระไปกินกับป่นกับแจ่ว หมากน้อย หมากน้อยคัก <laughs> โอ้ย มันยุบ จักอยู่แบบไหนแล้ว อยากแก่ละพี่น้อง โอ้ย ลี่คักลี่แน่ พี่น้องเอ้ย หมากน้อยๆ โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อนคัก ลี่คักอีหลีนี่ ปืดซ้ำหนึ่งนี่บ่เห็นพี่น้อง นี่ อู้ เหยียบจนแตก ดีคัก มันหมากน้อยๆ นะ ซ้ำหนึ่งนี่บ่เห็น หมากซ้ำนี่ บ่ได้ใหญ่ มะระขี้นกเพิ่นอะ เอาไปลวก เอาไปนึ่ง กินกับป่นกับแจ่ว ผู้บางคนก็กินสด กินสดก็แซ่บ เขาว่า โอ้ย บ่เห็น สุกเบิดล่ะ จนสุก ปีนขวมปีนหงายก็บ่เห็น สุกละ จนแตก บ่ได้ลงเบิ่งจักเทื่อ ผ่านไปผ่านมา เอาไว้เห็นเป็นพันธุ์ต่อไป ปีหน้าเกิดอีก สีขมๆ อำลำจักหน่อย บ่เห็น ต้นงวงช้าง มึงดู อยู่ใต้คางก็บ่เห็น หัว จนเฒ่า มันหลีคักหลีแน่อีหลี นี่มันนอนอยู่ดินเนาะ ฮะ ปืนจนเครือปีนเบิดล่ะ ยังบ่เห็นอยู่ ว้าย ฮ้อน ขมๆ นี่ บ่สังเกตอีหลีบ่เห็นเว้ย เพิ่น บ่แม่นหมากเก่าเด้ หมากใหม่เด้ น่ะ โอ้ คันย่างหานี่บ่ได้กินดอก มันลี้อยู่คักโพด น่ะ เอาออกจากนี่อยู่เมื่อกี้นี่ หรือมันขึ้นมาใหม่บ่ น่ะ ได้สาม โอ้ย คันย่างหาบ่ได้กิน แน่ อยู่ของเก่านี่ ฮะ โอ้ย บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย กล้องก็ตั้งสูงแน่จักหน่อย บ่เห็น นะ โอ้ย แก่หลายก็กินบ่ได้ แน่ ของเก่าอีกนี่ <laughs> มะละ บ่หาแต่ย่าง นั่งอยู่หม่องเดียว เห็นบ่าวเฒ่าเพิ่นกิน มันคือเป็นตาแซ่บแท้ซะดอก ฟังเสียงหย่ำดังพวดๆ เอ้า กะได้หลายเติบอยู่พี่น้อง มะระขี้นก อากาศกะฮ้อน พอได้ลวก ผู้บ่มักลวกกะกินสด กินสดกะแซ่บ สีขมๆ อำลำจักหน่อย ป๊าดโธ่ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าอีหลีอีหลอนี่ ไป ค่ำแล้ว เมือ เอ้ย ก็ได้ พอได้กิน เอ้า ก็สิจบคลิปไว้อยู่นี่ละ อันนี้ก็เป็นหนองปลา พี่น้อง จักสิมีบ่มี บ่ได้สูบ 3-4 ปีแล้ว ลงมาเก็บมะระขี้นก ตอนแลงๆ ก็ได้พอได้อยู่ได้กิน พอได้ไปต้มไปนึ่ง เอา จบไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ค่ายค่ำลงแลงละ ลาพี่ลาน้อง อยู่ป่ามะระขี้นกนี่ละ น้อยๆ นี่ละ <laughs> เหี่ยวหมดแล้วละ เอา อยู่ดีสบายกันสู่คู่สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี รักษาสุขภาพดีๆ อากาศร้อน สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม